สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีทำความสะอาดไมโครเวฟแบบง่ายๆกันนะคะ เวลาที่เราใช้ไมโครเวฟไปนานๆ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลย มันก็จะมีคราบเหลืองคราบมันอยู่ในไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดด้วยกันค่ะ วิธีการนะคะให้เราใช้น้ำเปล่าเทใส่ถ้วย ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่าให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ในไมโครเวฟ ตั้งเวลา 3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดออกมา เอาถ้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำเปล่าออกมานะคะ แล้วหยิบถาดออกมาล้างด้วยค่ะ ตอนนี้ในไมโครเวฟจะมีไอน้ำของน้ำส้มสายชูอยู่นะคะ ให้เรานำฟองน้ำไปเช็ดออกค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเห็นได้เลยนะคะว่าคราบเหลืองๆที่ไม่ได้ฝังแน่นเนี่ยจะออกมาติดฟองน้ำเลยค่ะ เช็ดไปให้ทั่วไมโครเวฟนะคะ ทุกทิศทางเลยรวมถึงด้านบนด้วย พอเราเช็ดจนทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่ง โดยการใส่น้ำยาล้างจานลงในฟองน้ำนิดหน่อยค่ะ แล้วนำมาเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็นำฟองน้ำนะคะไปชุบน้ำสะอาดมาเช็ดคราบน้ำยาล้างจานออกให้หมดค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดแห้งๆนะคะ เช็ดให้ทั่วไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่นี้ไมโครเวฟของเราก็ใสสะอาดขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะ นั่นก็เป็นวิธีการทำความสะอาดไมโครเวฟแบบง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมลองไปทำดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ